เด็กที่มีขี้เล็บดำ ในโรงเรียนเล็กๆ กลางทุ่ง เด็กชายชื่อหาญ มักจะนั่งอยู่คนเดียว ไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากเล่นกับใคร แต่เป็นเพราะไม่มีใครอยากเล่นกับเขา เหตุผลนั้นก็ง่ายมากๆ นิ้วมือของหาญมักจะมีขี้เล็บสีดำติดเต็มไปหมด มือเขาก็เลอะ เสื้อก็เปื้อน ขาก็เป็นคราบดิน เด็กๆ ต่างเรียกเขาว่า เด็กขี้เล็บดำ บางคนก็จะหลบหน้าหลบตา และพูดเสียงดังๆ ว่า สกปรก หาญไม่เคยเถียง เขาก็แค่ยิ้ม แล้วก็เดินไปหาที่นั่งเงียบๆ มีอยู่วันหนึ่ง มีนาเป็นเด็กหญิงที่ช่างสังเกต กลับมาในโรงเรียนตอนเย็น เพราะว่าเธอลืมกล่องดินสอไว้ในห้องเรียน พอผ่านสนาม เธอเห็นเงาคนเล็กๆ กำลังขุดอะไรอยู่หลังโรงอาหาร เมื่อเขาไปใกล้ก็พบว่าคือหาญนั่นเอง เขากำลังก้มหน้าขุดดิน เก็บขยะ เก็บพลาสติก แยกขวดน้ำ วางเรียงไว้ในตะกร้า มือที่เปื้อนดินของหาญไม่ใช่เพราะเขาไม่อาบน้ำ แต่เพราะว่าทุกวันหลังเลิกเรียน เขามาช่วยแม่บ้านเก็บขยะรอบโรงเรียน โดยไม่ยอมบอกใครเลย วันต่อมา มีนาสังเกตว่า ม้านั่งที่เธอนั่งอยู่ทุกวันนั้นสะอาดขึ้น สวนดอกไม้เล็กๆ หน้าโรงเรียนก็เหมือนมีคนมารดน้ำ เธอเริ่มแอบเฝ้าดูหาญ แล้วก็พบว่าหาญทำหลายอย่างที่ไม่มีใครรู้เลย เก็บขยะที่ไม่มีใครอยากเก็บ รดน้ำต้นไม้ทุกวัน เอาขนมที่เหลือไปแบ่งให้แมวที่หลังโรงเรียน มือที่สกปรกกลับเป็นมือที่ทำความดีอย่างเงียบๆ โดยไม่หวังให้ใครรู้หรือให้ใครมาชม มีอยู่วันหนึ่ง คุณครูใหญ่จัดกิจกรรมวันดีเด่น ให้เด็กแต่ละคนเขียนชื่อคนที่เขาคิดว่าดีที่สุดในห้อง เด็กส่วนใหญ่จะเขียนชื่อเพื่อนสนิท หรือไม่ก็คนที่เรียนเก่ง แต่ว่ามีนาตัดสินใจเขียนชื่อเพื่อนชื่อหาญ เธอเขียนไว้ว่า เขาอาจจะไม่ได้สะอาดที่สุด แต่จิตใจของเขาสะอาดและดีที่สุดในห้อง คุณครูเรียกหาญขึ้นมาหน้าเสาธง วันนั้นหาญล้างมือจนสะอาด และทุกคนก็ได้เห็นว่า ภายใต้ขี้เล็บดำๆ ก็คือหัวใจที่มีความดีงามซ่อนอยู่ หลังจากวันนั้นเด็กๆ เริ่มเปลี่ยนมุมมอง บางคนช่วยเก็บขยะ บางคนรดน้ำต้นไม้ และมีหลายคนเริ่มเข้าใจว่า ความดีไม่ได้ดูจากความสะอาดของนิ้วมือ แต่ดูจากสิ่งที่มือคู่นั้นทำแม้ไม่มีใครเห็น หาญยังคงทำเหมือนเดิม ไม่พูดมาก แต่เขากลายเป็นคนที่ไม่มีใครล้อเลียนอีกต่อไป เพราะมือที่เปื้อนดินเพราะทำความดี นั้นคือมือที่พระเจ้ามองว่าเป็นมือที่สะอาดที่สุด